สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะกลับมาทำ คลิป
Shopping Haul 99 ของ 1 บาท
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะกลับมาทำคลิปแกะถุงแกะพัสดุของจาก Shopee ราคา 1 บาทในแคมเปญวันที่ 9 เดือน 9 ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้ Have a BOH Day ของเรานะครับ ก็จะมาแกะของให้ทุกคนดูกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเราสั่งอะไรมาบ้าง แล้วก็ของที่เราสั่งมาจะคุ้มค่ากับราคา 1 บาทไหม จะใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าจะ บงไปดูกันเลยนะครับว่าสภาพของที่เราซื้อมาจะเป็นยังไงนะครับ สภาพ นี่แหละครับก็คือของที่เราสั่งมาจากแคมเปญวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ไปแกะกันเลยดีกว่าครับ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากอนามัยเหมือนกันแหละ เราคิดว่าน่าจะใช่ จริงด้วย นี่ หน้ากากอนามัย 2 แพ็คเหมือนกันนะครับ เป็นสีขาวกับสีดำเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็เป็นแบบว่าของ KF94 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แพ็คละ 1 บาทได้ 10 ชิ้นนะครับ เฮ้ยทุกคนมันคุ้มว่ะ เราได้แมสมา
40 ชิ้น
40 ชิ้นในราคา 2 บาท ถ้าเอาไปรีวิวปุ๊บ ก็จะเป็นถุงแพ็คละ 50 ตังค์
40 ชิ้น 4 บาทสิ แพ็คละบาทไม่ใช่เหรอ
ใช่ 40 ชิ้น 4 บาท พอรีวิวปุ๊บ ก็จะเหลือ 50 ตังค์
เออ
เท่ากับว่าเรามีหน้ากากอนามัย 40 ชิ้นในราคา 2 บาท
ใช่
ว้าวทุกคน แล้วมันอยู่ได้เป็นเดือนเลยอ่ะ ใช่ไหมเราใช้ 2 คนอ่ะ วันละ 1 ชิ้น
อืม
หุยทุกคนคุ้มมากเลยนะครับ แคมเปญหน้าอย่าลืมรอดูกันว่ามันจะมีแบบนี้มาอีกหรือเปล่า เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้กับการบริหารแบบนี้มันก็น่าจะต้องใช้ของแบบนี้ไปอีกนาน ใช่ไหมบอย
เป็นของที่มีอยู่ทุกบ้าน
ใช่ เป็นของที่มีทุกบ้าน <laughs> กล่องต่อไปนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น เครื่องปรุง ไม่ใช่เครื่องปรุงดิมันคือขวดโหลใส่เครื่องปรุงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้คือตัวเดียวกับที่พิมรี่พายขายปะ เขาก็จะมีช้อนมาให้นะครับ เอาไว้ใส่แบบนี้ สามารถที่จะเปิดแล้วก็ตักอย่างนี้ได้ หรือว่า จะตักอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปแบบนี้ คือสะดวกมากๆ เอามาใส่พวกเครื่องปรุงที่เป็นเกลือน้ำตาลหรือว่าผงปรุงรสก็ได้นะครับ จะได้แบบว่าเก็บไว้ในขวดสวยๆ น่ารักน่ารัก จริงๆเราน่าจะสั่งมาให้เยอะกว่านี้ จะได้แบบว่าครบองค์ประกอบ นี่นะครับ จึ๊บ เราก็ต้องฉีดสเปรย์ ทำความสะอาดก่อน แล้วก็ค่อยแกะ มาแล้ว นี่คือวัสลีนนะครับทุกคน เฮ้ยมันจิ๋วหลิวขนาดนี้เนี่ย วัสลีนราคา1บาทนะครับ จิ๋วหลิวมาก เหมือนวัสลีนปลอมเลยเนาะ
<laughs> มันยังจะปลอมกันได้เหรอ
<laughs> เฮ้อ แกะอย่างนี้เลย นี่นะครับ คือวัสลีนราคา1บาท ต่อไปนะครับ ถุงเท้า อันนี้จะเป็นถุงเท้าข้อแบบข้อต่ำมากๆเลยนะครับ เอาไว้ใส่กับผ้าใบแบบไม่ให้เห็นถุงเท้าขึ้นมาเลย แล้วก็เราอ่ะชอบถุงเท้าแบบนี้มาก เพราะว่า มันใส่ไปทำงานได้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปมากๆเลย 1 บาทอะทุกคน เราก็เลยแบบพยายามจะสั่งมาจากแคมเปญแต่ละแคมเปญเรื่อยๆเลยนะครับ เอาไว้สลับใช้ได้หลายๆคู่ ในขณะที่เราแกะของอยู่นั้นก็มีเสียงแจ้งเตือนจาก Shopee ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ เราเอามาใส่แอลกอฮอล์ นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ เฮ้ยขวดนี้ 100 ml คือแบบ ใช้ดีมากๆ แน่นอนใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ได้เยอะมากๆ เอาไว้พกติดกระเป๋าหรือว่าเอาไว้ตั้งบนโต๊ะ ทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สิ้นเปลืองไม่ใช่อะไรหรอก แอลกอฮอล์นี่แหละ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ต้องใช้ นี่ กระดาษทิชชู่เปียกนะครับ แบบมีแอลกอฮอล์ด้วย ทุกคนคือเราอยากจะบอกว่าแคมเปญนี้เนี่ย ส่วนใหญ่อะเราจะสั่งมาเป็นพวกแอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็หน้ากากอนามัยนะครับ เพราะว่าเขาเอามาเซลล์ราคาเยอะมากๆ แล้วเราคิดว่า ประเทศเราตอนนี้มันก็น่าจะต้องใช้อะไรแบบนี้ไปอีกยาวๆเราก็เลยสั่งมาไว้ก่อนละกัน เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย อันนี้นะครับเป็น hand cream เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะครับ เราก็สั่งมา เพราะว่าใช้แอลกอฮอล์แบบนี้แล้วมือเราก็จะแห้งนะครับ แล้วก็ต้องใช้ hand cream ในการบำรุงผิวมือของเรานะครับ แล้วมันมีเซลล์ใน flash sale ราคา 1 บาทพอดีเราก็เลยซื้อมา ต่อไปนะครับ เป็นกล่อง อันนี้คือขนมหนูแฮมสเตอร์ของเราเองนะครับ นี่เป็นขนมของหนูแฮมสเตอร์ที่เราเลี้ยงไว้2ตัวนะครับ ก็จะเป็นไข่ แล้วก็เป็นเนื้อไก่นะครับ ที่เขาทำการแบบ freeze dry ไว้ แล้วก็นี่คือถั่ว เมล็ดถั่วนะครับ นี่น่ารักมากๆ หวังว่าหนูจะกินนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นหน้ากากอนามัยแบบว่า KF94 นะครับ นี่ทุกคน เราสั่งมาอันนี้ชิ้นละ1บาทนะครับ ก็จะเป็นแพ็ค10ชิ้น อันนี้เป็นสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นสีดำ แคมเปญนี้นี่อย่างที่เราบอกไปว่ามันมีหน้ากากอนามัยแบบนี้เนี่ยมาร่วม flash sale เยอะมากๆนะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะกดมาในทุกครั้งทุกออเดอร์การสั่งซื้อของเราก็จะมีหน้ากากอนามัยแบบนี้เนี่ยติดมาด้วยอย่างละ1แพ็คหรือ2แพ็คนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจากร้านที่เขาแถมมาด้วยก็จะเป็นหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยสีฟ้าแบบนี้ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับ ถ้าจะใช้เราก็จะใช้เป็นแบบ2ชั้นซ้อนกัน แล้วก็เปลี่ยนแบบวันต่อวันเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดมันกลับมาอีกแล้ว แล้วก็การบริหารมันค่อนข้างที่จะแย่นะครับทุกคน เราก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นถ่าน AAAA นะครับ เป็นถ่าน เราสั่งมาเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ใส่รีโมทแอร์นะครับ นี่ อันนี้ก็ราคา 1 บาทนะครับ ได้มา2คู่ 4 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็เขาแถมหน้ากากอนามัยมาให้ด้วย ซื้อของ 1 บาท และยังมีของแถมมาทุกคน เป็นหน้ากากอนามัยอันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าที่ดับกลิ่นชักโครกปะ
ใช่
นี่ทุกคน อันนี้เราสั่งมาเป็นกลิ่นเลมอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็เปิดฝาแล้วเอาแอนตรงนี้เนี่ยจิ้มเข้าไปกับตรงชักโครกนะครับ แล้วก็บีบเจลเข้าไปให้มันติดกับชักโครก ชักโครกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ เวลาที่เราไปทำธุระไป มันก็จะไม่ได้กลิ่นขี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเหมือนเดิม คือเราสั่งมาเยอะมากเลยรอบนี้อ่ะ คือแบบว่า คุ้มมากๆนะครับทุกคน ราคาแค่1บาทจะได้แพ็คละ10ชิ้นเนี่ย กล่องต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น แอลกอฮอล์นะครับ มีทั้งแบบเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เลย อันนี้เราสั่งมาในราคาที่ชิ้นละ1บาทนะครับ แอลกอฮอล์ก็จะเป็น 75% นะครับ คือแบบเอาไว้พกพาสะดวกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ราคาแค่1บาทเอง 2 ชิ้น ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นถุงผ้า เฮ้ย เราสั่งสีดำมาก็ได้สีดำมาด้วย อันนี้เป็นถุงผ้าสำหรับ ไว้ใช้ไปแบบว่าซื้อของที่ตลาดหรือว่าที่ซูเปอร์นะครับ ก็ ใช้แทนถุงพลาสติกได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะกลับมาแกะพัสดุอะไรในแคมเปญไหนของ Shopee อีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกลับไปดูคลิปอื่นๆในช่อง Have a BOH Day ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใน Shopee ปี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 